จอด ปะบัวพี่ ไปซื้อตับไก่
ใช่เหรอ
ไปพูดไงอะบัว ซื้อตับไก่
ของยัง
กินบ่นี่ บัวซื้อแล้วบ่เอามาเอา ดาจังมาเอา เร็ว นี่ต้องให้ให้ อืมไป เมียไปดิ เมียเราค่ะไปดิได้ปิ้งไก่ละ มันบ่ให้
โอ้ย
ไปเมีย เออ มันทนได้หลายยายซอย เช้านี้ก็ฟ้าครึ้ม พายุเข้า เอาคือทิมตะกร้าบะดิ มาบ่ลูก มาแล้ว มาฮอดบ้านมื้อนี้อารมณ์ได้บุค่ะ ทิ้งตะกร้าไว้ สงสัยปลาบู่ไม่กินแน่ๆเลย เอาลูกเอา เอาไปไว้ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาก็ไม่เอาไป